ตอนนี้นะคะ สวัสดีค่ะ Beauty Maxi ค่ะ วันนี้เราก็จะไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเพื่อนนะคะ เพื่อนที่วิวเคยฝากไปทำงานที่ ร้านของน้องเจ้านายนะคะ ก็ตอนนี้จะไปซื้อเค้กไปฝากพี่เอ่อเพื่อนผู้ชายนะคะ แล้วก็มีเพื่อนผู้หญิงอยู่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเซอร์ไพรส์กันค่ะเดี๋ยวไปดูว่ามันเซอร์ไพรส์แค่ไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงห้องเพื่อนแล้ว <laughs> มามากินกับฉันก่อน นี่นะคะ เพื่อนที่วิวฝากทำงานกับน้องเจ้านาย นี่นะคะ สวัสดีค่ะก่อน
แกแกไม่ดูสภาพฉันเลยอะ
เมา drunk drunking
หมานี่
แล้ว
เอา
หมานี่บอกก่อน
มากินข้าว
เอาลูกชิ้นไหมลูกชิ้นมาลวนๆไหม
ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไร
อ่า
เอากินแค่เบียร์ก็พอละ กินแค่เบียร์ก็พอแล้วเนาะโอ๊ย
แก ไม่ดูสภาพฉันเลยอะ
หน้าแดงหมด เอาแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปบิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้บิวด้วยนะคะ
มาม่าไหม
พี่นางก็โอ้ยไอ้บิวถึงไหนแล้วถึงไหนแล้วโอ้ย
อืม ไม่ถึงไหนเลย
โอ้หันแล้ว
ไม่สำเร็จแล้ว
ไปซูวอนอ่ะซูวอน
อืมไปนะ
อืม
ไป
จะถึงอินชอนอยู่แล้ว
มันไม่สนมันไม่แห้ง
นี่เขาบอกทำตอนเมาแซ่บเวอร์
โอ้จริงดิจะลองชิมดู นะคะก็รอกินอาหารจากเพื่อนนะคะที่เมาแล้ว <laughs> มารบกวน จริงๆอ่ะบิวมามารบกวนนะ <laughs> ถ้าใครชอบคลิปบิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ติดตามให้บิวเลยนะคะ <laughs> กับคลิป <laughs> สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนเจริญเจริญแล้วก็มีเงินทองไหลมาเทมานะคะ แล้วก็มีชีวิตมีความสุขมากๆค่ะ
จ้า
มา happy birthday ตอนที่เขาเมาหมดแล้ว กลับบ้านหมดแล้วปาร์ตี้จบหมดแล้ว
ค่ะ เนื้อหมูสับแกก็เอาแกก็ ตั้งน้ำซุปให้มันเดือดแล้วก็แกก็ค่อยๆปั้นแล้วก็หย่อนใส่
อืม
แกห้ามลืมใส่นั่นขึ้นช่ายอ่ะมันจะอร่อย
อ๋อขึ้นช่ายด้วยใช่ไหม
อืม ขึ้นช่ายเนี่ยแก นี่คือขึ้นช่าย
อ๋อเอาตัวนี้ก็ได้เหรอ
นี่แหละใส่อันนี้แหละผักชีก็ไม่ต้องใส่ก็ใส่ตัวเนี้ยมันจะอร่อยกว่ากัน
อ๋อเอาคิดว่าขึ้นช่ายของคนไทย ขึ้นช่ายของคนไทยก็ใช้ตัวนี้เหรอ
อืมขึ้นช่ายเรานี่แหละแก
อืม
เนี่ยใส่เข้าไปเลยอร่อยจะตาย
มีมี
ซื้อมันเตรียมไว้รอโดยเฉพาะ
โอ้ยไม่ต้องเอาเยอะพอแล้ว นิดเดียวพอแล้ว
ไม่ใส่วุ้นเส้นเหรอใส่วุ้นกินก่อนเลย
อุ้ยหอมเลยแก
กินร้อนๆอร่อย
หอมแล้วอ่ะทำไมหอมเหมือนสุกี้เลยอ่ะ
ก็เหมือนกันนั่นแหละ
หอมแล้วอ่ะ นี่คือกินได้แล้วเหรอ
เดี๋ยวให้มันสุกนิดนึง
อ๋อ
เอาสิเพื่อน
ไม่ใช่หมายถึงว่าเนี่ยหมายถึงว่ากินได้เลยเหรอ
ใช่เสร็จแล้วเนี่ย
เหรอ
เออแล้วก็กินกับน้ำจิ้ม
อืม โอ้ส้มตำของเรานะคะ มีอันนี้ด้วย
มะกรอกจำกรอบถอดไฟแล้วสิ
โอ้ อ๋อที่ร้านไทยเดี๋ยวนี้มีแล้วเหรอ
นี่
เฮ้ยปกติบิวไปไม่มีนะ
มีแล้วเอามาแล้ว
เหรอ มีมะกอกด้วยเห็นไหม อือหือ
อร่อยนะจ๊ะเพื่อนจะบอกให้
อืม หันหน้ามาเก๊กสวยสิหนึ่งสองสาม <laughs>
ที่รัก เอาเค้กขยับออกเนี่ยจะเอาลงไปกินร้อน
กินแบบนี้เลยเหรอ เอายกไปแบบนี้นะคะ
ๆกินกับน้ำจิ้มค่ะ อุ้ยไข่หมด
เอ้ยไม่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ตอนนี้นะคะ ก็ประมาณตีห้าแล้วค่ะ เราก็จะมากินส้มตำกันนะคะ
น้ำปลาร้าค่ะไม้นะคะไม้พี่รมพรค่ะ
ใช่ค่ะ ไม้พี่ลุงพรต้องเข้าแล้วนะคะ โฆษณาแล้ว
ไม้พี่รมพรค่ะ
<laughs> ต้องเข้าแล้วนะคะอืม นี่
ไม้พี่รมพรค่ะอืม
เราก็ใช้หมดแล้วด้วย โอ้โหแซ่บหลายคนเนี้ย
อืมแซ่บหลาย ชูรสผงนัวค่ะผงนัว
อืม <laughs>
น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา
อืมแซ่บ
อืม อันนี้ขนาดเมาแล้วนะคะ ยังแซ่บน้ำลายไหล
มะนาวมะนาว
<laughs> อ๋อ
นี่
โอ้แซ่บหลาย
มะเขือเทศมะเขือเทศ
ชำนาญเลยอ่ะ
อืมชีส
มาจายโอโอปะมาจายโอ อืม มาซิเซล
มะเขือเทศนะจ๊ะแล้วก็มะกรอกจ้ะมะกรอก
โอ้ยยังกรอบๆอยู่เลยนะเนี่ยเนาะ
อืม
อืม
อร่อยอร่อย
อ้าวแล้วถ้ากลับไทยนี่จะไปสร้างบ้านอยู่จังหวัดไหนอ่ะ
เราสร้างเสร็จแล้วอยู่บ้านเราอยู่กาฬสินธุ์
อ๋ออยู่ อ๋อเดี๋ยวพี่เขาต้องไปอยู่บ้านแกใช่ไหม
ใช่
อ๋อ
เราสร้างเสร็จแล้วเรากำลังจะซื้อรถ
อ๋อ
เข้าน้ำก่อน
ซื้อรถเท่าไหร่
แปดแสนกว่า
แปดแสน เพื่อนจะซื้อรถแปดแสนนะคะบิวเพิ่งปิดรถค่ะล้านสอง <laughs> โอ้ my god
ไม่เราไม่เอาสี่ประตูไง
เหนื่อยมากเลยอ๋อ
เราไม่เอาสี่ประตูไงเราเอาแบบ
สองประตูใช่ไหม
อืมแคบธรรมดา
อ๋อ
จะเปิดได้ไง
ใช่ใช่ใช่
เผื่อเราได้ขายของขายของอะไรเงี้ยสี่ประตูมันใส่ยากมันใส่ของได้น้อย
เออใช่เนาะ
อืม
แกก็ทำอาหารเก่งด้วยไปตลาด อะไรไปขายของก็ง่าย
อยู่บ้านเราก็ขายของ
หรือว่าแกจะเปิดร้านขายของเลยอ่ะถ้ากลับไทยอ่ะ
ก็ว่าอย่างนั้นแหละตอนเราอยู่ไทยเราก็ขายของนะ
น่าดีกว่าเนาะ จะได้ไม่ต้องเหนื่อยเนาะ
ใช่
อืมเปิดร้านตัวเองดีกว่า หอมมากเลยนะคะ ตอนนี้หอมมากเลย หอมมากแล้วก็อยากจะกินนะ <laughs> คนกาฬสินธุ์ค่ะ กาฬสินธุ์
กาฬสินธุ์ดินดำน้ำดี
โอ้โห คำคมก็มานะคะคำคมก็มา คนนี้อยากกินค่ะ คนนี้อยากกินโผล่มานะคะ
ส้มตำ
ส้มตำหมดแล้ว
อืม
เฮ้ยอืมอืมคนนี้
ส้มตำ
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับ อันนี้คือขอบคุณแบบว่า <laughs> โอ้ชิมก่อนด้วยนะคะ ชิม
อืม แก
อืมเดี๋ยวชิมดิ
ชิมสิ
อืมถ้าจะอร่อยแน่ๆเลยอ่ะ อืม อืมอืม
นะ
อร่อย ไหนโอป้าชิม
เค็มเปล่า
ไม่เค็ม อืม
หวานมะกอก มันมะกอกไง
อร่อยไหม 지금 그린 이거 오빠 몰라 있어요.
มะกอกมันมะกอกมันจะได้นัวนัว
음
있어요?
이거 그린 그린 오빠 몰라요. 이름 제가 몰라 근데 음. อร่อยมากค่ะ อร่อย อร่อยไหมคะ
อร่อย
มาแอบดู เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะคะ
เสร็จแล้วจ้า
อืม
แม่
อืม <laughs> เรียบร้อย
ว่องไวไหมล่ะ
อืม โอ้ยต้องขอโทษแกนะ
อืมไม่ใช่ปัญหานี่
อืม
เรียบร้อยค่ะ
อืมนี่นะคะส้มตำกาฬสินธุ์หอมมากอ่ะ
หอมมาก เปิดก็มีแต่เสียงแบบนี้นะ
เอาแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปบิวนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้บิวด้วยนะคะ